มะละกาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศมาเลเซีย เป็นเมืองน้อยๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะแม่น Dutch Square ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมะละกา โดดเด่นไปด้วยอาคารสีแดงสด เมืองนี้เป็นเมืองที่ตั้งติดกับแคมน้ำ สองฟากฝั่งก็จะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ บรรยากาศโคตรดีเลย และยังมีถนน Jonker Street ที่เป็นแหล่งรวมร้านค้าต่างๆ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของฝาก ของกิน อาหารแซ่บๆเต็มไปหมดเลย และยังมีหอคอย tower ที่สามารถขึ้นไปชมวิวของตัวเมืองมะละกาได้ทั้งเมือง และยังมีโบสถ์เซนต์พอลที่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และจุดชมวิว และมื้อนี้บีจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่มะละกา เมืองมรดกโลกของประเทศมาเลเซีย
โอเคแล้วทุกคนตอนนี้บีก็มาฮอดที่สถานีรถเมล์ที่เซ็นทรัลมะละกาแล้วเนาะแต่ว่าเรายังบ่ไปฮอดอ่าบ่อนพักเทื่อเพราะว่าอ่าเราต้องได้ใช้รถสาธารณะเนาะเข้าไปในเมืองอีกบัดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้บีกำลังจะซอกหารถสาธารณะที่จะเข้าไปในเมืองนั่นเอง ซึ่งเราใช้เวลาในการเดินทางมาเมื่อกี้ก็จะน่าจะประมาณอ่าสองชั่วโมงครึ่ง
ขอเล่านิดนึงละกัน ในการเดินทางมาที่เมืองมะละกา จะบ่มีรถไฟมาฮอดจากกัวลาลัมเปอร์เนาะ ซึ่งเราต้องได้ใช้รถบัส ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ทุกคนเนาะเมื่อกี้หลังจากที่เราเข้าไปถามอ่าที่เคาน์เตอร์อยู่ทางหน้าหั้นเราไปถามเขาเจ้าว่าอ่าเราจะสามารถไปตรงไปอ่าบ่อนที่เราพักได้ได้เขาเจ้าว่าต้องได้ซื้อปี้บอกเขาเจ้าว่าสามารถจ่ายอยู่อยู่เทิงรถได้เลยเนาะซึ่งเราก็เดี๋ยวเราจะมาท่าขึ้นเพราะว่ารถนี้เขาจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วถามราคาอยู่ที่ประมาณสองริงกิตเนาะโดยประมาณเขาเจ้าเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นอะไรโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วเนาะก็รู้สึกว่า <laughs> บ่มีคนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เขาเจ้าก็ออกตรงเวลาอยู่เพราะว่าก็คือหนึ่งโมงครึ่งก็คือหนึ่งโมงครึ่งออกเลยบ่มีคนก็ออกเลยซึ่งผู้โดยสารที่ขึ้นมานำเราก็อยู่ประมาณสี่ห้าคนเนาะซึ่งตอนนี้เราก็จะขี่รถไปค่ารถประมาณ หนึ่งจุดห้า ริงกิตก็ถ้าเป็นเงินกีบเงินลาวก็ประมาณ หกเจ็ดพันกีบเนาะเออก็ถือว่าถูกดีถูกที่ก่อนที่เราจะ take Grab เนาะแต่ว่าถ้าอยากสะดวกสบายก็ไป Grab ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็สบายค่อนข้างที่สบายเพราะว่าคนบ่ค่อยมีหลายเดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันว่าบรรยากาศในตัวเมืองมะละกา ในตอนที่เราขี่รถไปมันจะเป็นแนวใด ເຮົາຂຶ້ນລົດເມມາເມື່ອກີ້ເນາະ ທີ່ຈິງເຮົາຈະໄປລົງທີ່ສະຖານີທີ່ແບບວ່າໃກ້ບ່ອນທີ່ພັກເຮົາ ແຕ່ວ່າເຮົາມາຜ່ານຍ່ານຕົວເມືອງພໍດີ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຮູ້ສຶກວ່າອ່ະລົງຈອດນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າສະຖານີບ່ອນເຮົາພັກມັนอยู่ມໍ່ໆກັນ ซึ่งເຮົາກໍຈະອ່າໃຊ້ເວລາຕອນນີ້ເນາະທີ່ມາຮອດ ແລ້ວກໍເຊັກບັนยากาศต่างๆเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งว่ามันเป็นอะไร แล้วก็เดี๋ยวแลงจักหน่อยแล้วเราค่อยไปเช็คอินละกัน เพราะว่าตอนนี้ก็อ่าเกือบสองโมงเนาะอีกประมาณสิบนาทีก็สองโมงละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ่าพาทุกคนมาเบิ่งสถานที่ที่เป็น signature ของทางมะละกาละกันว่าอ่ามันจะเป็นอะไรเนาะ
และที่ทุกคนเห็นอยู่บ่นี้ก็จะมีชื่อว่า Dutch Square ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองมะละกา สถาปัตยกรรมก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่าง ดัตช์ โปรตุเกส ฮอลแลนด์ จีน และยังมีความเป็นอังกฤษ ซึ่งเมืองมะละกาจะตั้งอยู่แคมป์น้ำที่เชื่อมออกจากทะเล เราจะสังเกตเห็นได้ว่าอาคารส่วนหลายอยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นสีส้มเกือบทั้งหมดเลย เนื่องจากมะละกาเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ มรดกทางด้านวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรม รวมถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่ เมืองนี้จึงได้จดทะเบียนขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกในปี สองพันแปด พร้อมกับเมืองจอร์จทาวน์ที่ปีนัง
โอเคนะทุกคนตอนนี้บีก็อยู่ที่แถวแคมป์อ่าน้ำตัวนี้เนาะทุกคนสามารถเข้ามาย่างชมแล้วก็เบิ่งบรรยากาศ ซึ่งอ่าบริเวณแคมป์น้ำตัวนี้เขาจะก็จะเป็นร้านอาหารส่วนหลายเนาะแล้วก็บริเวณอาคารทางด้านล่างบีเนาะที่เราย่างกายมาเมื่อกี้ก็ส่วนหลายเขาก็จะ paint เป็นรูปแบบรูปแต้มต่างๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งว่าบรรยากาศมันจะเป็นอะไร ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วเนาะแล้วเราก็จะซอกหยังกินไปพร้อม Can I have like a chicken rice? Yes.
Having here.
Yeah. โอเคนะทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราย่างโละไปเบิ่งเมื่อกี้เนาะก็รู้สึกว่าหิวเราก็มาซอกกินข้าวซึ่งร้านที่เรากินข้าวก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่เนาะซึ่งจะเป็นแบบว่าต้นตำรับของจีนเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน คนเมื่อกี้หลังจากที่เรากินข้าวไปแล้วเนาะตอนนี้เราก็จะไปซอกบ่อนพักก่อนเนาะไปบ่อนพักก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้หั้นอากาศก็แดดค่อนข้างที่จะแรงหน่อยหนึ่งอ่าประมาณช่วงแลงๆเราจะมาย่างอีกบัดหนึ่งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไปซอกบ่อนพักก่อน
You have reservation?
Oh yes, I reserved the room from uh, Agoda.
โอเคทุกคน ในที่สุดเราก็ฮอดห้องสักที ป่ะ เมื่อยหลายเนาะเพราะว่าเรานั่งรถมาจาก อ่า เค แอล เนาะก็คือใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งเนาะเกือบสามชั่วโมงแล้วก็เรานั่งรถจากอ่าขนส่งอ่าที่เป็นเซ็นเป็นมะละกาเซ็นทรัลเนาะมาเข้ามาในในเมืองก็คือบ่อนที่เราพักอยู่เนาะก็คืออยู่ค่อนข้างไกลกับตัวเมืองแล้วก็สามารถแบบว่าไปย่างย่างไปแบบลิ้นได้แล้วก็กลับมาลิ้นได้โดยแบบมันไกลๆเนาะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่มันอยู่มอๆกัน แต่ว่าตอนนี้เรามาฮอด ตอนนี้ห้องพักเราก็อยู่ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนาะห้าโมงปลายห้าโมงครึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็จะอาบน้ำพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวช่วงแลงๆเนาะก็จะพาทุกคนไปย่างเบิ่งอีกบรรยากาศตอนแลงของมะละกาว่าจะเป็นอะไร ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอ พักผ่อนก่อนโอ้ย โอ้ย เมื่อย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna
โอเคแล้วทุกคนแล้วตอนนี้บีก็อยู่ที่อ่า ตัวแคมน้ำ ที่ตอนมื้อสวยเนี่ยที่เราเห็นกันเนาะเพราะว่าตอนแลงนี้เขาเจ้าก็มีบริการให้ขี่เรือเช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวบีจะลองไปถามเบิ่งว่าราคาประมาณเท่าใดแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะนั่งเรือชมวิวบรรยากาศอ่าริมคลองตัวนี้เนาะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ลงเรือมาแล้วเนาะหลังจากที่เราอ่าซื้อเป็นปีขึ้นสม ขี่เรือ ร่องเรือมาหารักสักคน บ่แม่นละเนาะ <laughs> ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขี่เรือล่องตาม อ่าโตน้ำตัวนี้เนาะ บ่แน่ใจว่าเป็นน้ำหยังเดี๋ยว จะให้ทุกคนเบิ่ง
ทุกคนอยากบอกว่างามแฮงเนาะทุกคน โอ้โห เอาว่าบรรยากาศตอนสวยว่างามแล้วตอนค่ำแฮงงามอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเราก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่เราย่างตอนสวยเนาะตอนแลงเขาเจ้าก็มีการไต้ไฟประดับต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นเป็นร้านอาหารแล้วก็ตอนแลงก็จะมีแบบว่าถนนคนเดินที่เป็นตลาดกลางคืนเนาะแต่ว่าตอนนี้บีก็จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศในการนั่งเรืออ่าเลียบตามแม่น้ำคลองแม่น้ำตัวนี้เนาะอย่างที่บอกไปก็คือเป็นร้านอาหารเนาะแต่ว่าเรามาเบิ่งยามค่ำคืนเราก็จะเห็นว่าเขาเจ้าจะมีการไต้ไฟแสงสีเนาะค่อนข้างที่จะงามเลยทีเดียวทุกคน เป็นการมาท่องเที่ยวที่เอาว่าคุ้มสุดๆเลยในทริปนี้
โอเคแล้วทุกคนหลังจากเมื่อกี้ที่เราไปขึ้นเรือล่องเรือมาแล้วเนาะ เราก็อ่าเห็นบรรยากาศแบบว่าค่อนข้างที่จะงดงามหลายๆแล้วก็ เดี๋ยวเราจะย่างไปต่อเนาะเพราะว่าอ่ามื้อสวยเรามาแล้วถนนเส้นนี้เนาะตอนสวยเขาจะก็จะเปิดปกติแต่ว่าตอนค่ำแบบนี้นะเขาเจ้าจะมีแบบว่าเป็นตลาดกลางคืนเนาะเดี๋ยวเราไปย่างไปเบิ่งนำกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นแนวใด ซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงปลายสี่โมงครึ่งกว่าๆเนาะตอนนี้บีก็กำลังจะย่างกลับห้องไป อันนี้ก็เป็นทริป เอ่อ ภายในหนึ่งมื้อเนาะ ซึ่งเป็นมื้อแรก ซึ่ง ที่พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆก็รู้สึกว่า เออมันก็ คักมันก็มีความแปลกใหม่ดีเนาะ เป็นสิ่งที่แบบว่า บ่เคยเห็นแล้วก็ เรามาเห็นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะขอกลับไปพักผ่อนนอนก่อนเนาะ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าและมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการมาเที่ยวที่มะละกาเนาะ ตอนนี้เรากำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้ ซึ่งมื้อนี้ก็รู้สึกสดชื่นหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะจากเมื่อวานนี้เราขี่รถมาค่อนข้างที่จะเมื่อยหลายหน่อยหนึ่งเนาะ
มื้อนี้เนาะบีจะพาทุกคนมาเที่ยวที่โบสถ์เซนต์พอลซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ของชาวมาเลเซีย เพราะว่าโบสถ์นี้สร้างตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยชาวโปรตุเกส และเชื่อถือว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์คริสต์ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปัจจุบันเนาะโบสถ์อยู่ในสภาพหักพัง แต่ยังคงมีเสน่ห์และบรรยากาศที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะเห็นคุ้มศพและศิลาจารึกผู้คนในอดีต รวมถึงรูปปั้นของนักบุญฟรานซิสเซเวียร์ซึ่งเป็นนักบวชผู้เผยแผ่ศาสนาในภูมิภาคนี้
ทุกคนละอยู่จุดที่บียืนอ่าบ่อนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์เนาะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าอ่าสถานที่ที่เขาเจ้าปลูกสร้างตรงนี้ส่วนหลายก็จะเป็นหินแล้วก็มันจะมีจารึกต่างๆที่อ่าเอาไว้ให้ทุกคนมาแล้วก็ได้เบิ่งได้เห็น เพราะว่าแต่ละจารึกเนาะมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ซึ่งอ่าเราก็จะเห็นว่าอ่าความหมายหรือว่าการเขียนโน้ตไว้ต่างๆนี่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นยุคเอาว่าเป็นกรีกเลยเนาะ
โบสถ์เซนต์พอลเนาะก็จะตั้งอยู่ที่ภูค่อนข้างที่จะสูงเนาะเราก็จะสามารถเหลียวเห็นเรือขนส่งสินค้าของมะละกาได้ และก็ยังสามารถเหลียวเห็นตึกที่เป็นตึกหอคอยที่เราสามารถขึ้นไปชมวิวได้นั่นเอง
ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เรากำลังย่างอยู่ที่อ่าเส้นทางที่เขาเจ้าตัดเป็นถนนคนเดินหรือว่าตลาดมืดเมื่อคืนนี้เนาะ หลังจากที่มื้อสวยเราเนี่ยอ่ามาย่างเบิ่งเราก็จะรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆ คือลักษณะแถวเส้นกลางหลวงพระบางบ้านเราเพราะว่าส่วนหลายมันจะเป็นอาคารอนุรักษ์ ก็คือมันมีทั้งรูปแบบแต่ว่าส่วนหลายอยู่อยู่นี่เนาะก็จะเป็นอ่ารูปแบบอาคารไปทางออกทางแบบจีนหน่อยหนึ่งเนาะ แบบพวก colonial แล้วก็ไปทางจีน แต่ว่าบ้านเรานี่อาจจะเป็น colonial แบบหลวงพระบาง อ่านี่ก็เป็นการมาพาทุกคนมาเที่ยวมะละกาของบีเนาะก็คือว่าอ่าอย่างที่คนได้เห็นไปก็คือมะละกาก็เป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะเมืองมรดกโลกของอ่ามาเลเซียเนาะสำหรับใครที่อยากมาอ่าเที่ยวชมเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศ เกี่ยวกับเมืองเก่าเนาะวัฒนธรรม หรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะซึ่งก็มีหลากหลายกิจกรรมให้ทุกคนได้เฮ็ดบ่ว่าจะเป็นล่องเรือบ่ว่าจะเป็นย่างชมเมืองเก่าอ่าเที่ยวเบิ่งชมตลาดอ่านัดกลางคืนจั่งซี้เนาะคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้เนาะสำหรับใครที่มักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แด่แล้วก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าบีจะพาทุกคนไปเที่ยวไสเดี๋ยวเอามาเบิ่งนำกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า